สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนภาพธรรมดา ให้กลายเป็นภาพแนวสีน้ำมัน Impressionist แบบนี้ใน Gemini ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เปิดแอป Gemini ขึ้นมา แล้วเลือกรูปที่เราต้องการใช้ จากนั้นพิมพ์ Prompt ง่าย ๆ แบบนี้ครับ ช่วยสร้างภาพนี้ให้เป็นภาพสีน้ำมันสไตล์ Impressionist พู่กันหนานุ่ม แสงนุ่มนวลแบบภาพวาดจริง แล้วกดสร้างได้เลยครับ เพียงไม่กี่วินาที Gemini เปลี่ยนภาพของเราให้กลายเป็นภาพวาดสีน้ำมันแบบศิลปินมืออาชีพครับ เห็นไหมครับ แสงเงาและพื้นผิวพู่กันดูเหมือนภาพที่วาดด้วยมือจริง ๆ เลย เคล็ดลับคืออย่าลืมใส่คำว่า Impressionist นะครับ เพื่อให้ได้สไตล์พู่กันแบบนุ่ม มีแสงเงา และอารมณ์ศิลปะมากขึ้นครับ ลองทำดูนะครับ ง่ายมาก แล้วมาดูกันว่าภาพของคุณจะออกมาเท่ขนาดไหน ถ้าชอบแนวนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ